สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิชาศิลปะนะครับ วันนี้ครูชูดนะครับ มีงานประดิษฐ์มาฝากนะครับ ก่อนจะไปเรียนไปดูอุปกรณ์ก่อนครับ อย่างแรกนะครับจะเป็นใบงานนะครับอ่าใบงานที่ครูชูดให้ปริ้นมานะครับ อันนี้ครูชูดปริ้นเป็นรูปกระต่ายนะครับ ต่อไปครับจะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับอ่ากระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะครับ นักเรียนจะใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษใช้แล้วก็ได้นะครับ ต่อไปครับสีไม้นะครับ เอาไว้ระบายสีนะครับ ต่อไปจะเป็นแม็กนะครับอ่าแม็กเย็บกระดาษนะครับ หรือใครที่ไม่มีแม็กนะครับ สามารถใช้เป็นเทปใสได้นะครับอ่าเทปใสแบบนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นกรรไกรนะครับอ่ากรรไกรนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากรรไกรนะครับ ต้องใช้อย่างระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้นะครับครูชูจะพาไปประดิษฐ์นะครับหมวก ตัวละครต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกครับ ให้นักเรียนระบายสีตามจินตนาการได้เลยครับ เทคนิคการระบายสีนะครับ ให้สวยงามนะครับ ให้นักเรียนระบายสีนะครับ ทิศทางเดียวกันเสมอนะครับ สังเกตว่าครูชูดจะระบายสีไปในทิศทางเดียวกันตลอดนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ให้นักเรียนเลือกใช้สีให้หลากหลายครับ จะทำให้ภาพสวยงามนะครับ สีแท่งเดียวไม่สามารถระบายภาพภาพเดียวได้นะครับ ต้องใช้สีให้หลากหลายครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาตัดด้วยกรรไกรนะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้อย่างระมัดระวังนะครับ มาดูกันเลยครับ เราก็ตัด นะครับ รูป ที่เราระบายสีนะครับ ออกมานะครับ ค่อยๆตัดนะครับ ส่วนไหนที่ตัดยากนะครับ สามารถ ตัดกระดาษทิ้งออกไปได้ก่อนนะครับ จะได้ตัดง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้นะครับกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นของเรานะครับ เอาขึ้นมานะครับแล้วก็พับครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับในแนวนอนนะครับ กดให้แบนนะครับ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งครับ นะครับอีกครึ่งหนึ่ง กดให้เรียบครับ จะได้เป็นนะครับสายคาดนะครับแบบนี้นะครับ ทำทั้งหมดนะครับสองอันนะครับ จะได้แบบนี้ทั้งสองอันนะครับ พอได้สายคาดแบบนี้แล้วนะครับให้เราเอาทั้งสองอันนะครับมาเกี่ยวกันครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าพอเกี่ยวกันได้แล้วนะครับให้เราจับเอาไว้นะครับ อ่าจับให้ชนกันไว้นะครับ แล้วก็เอาแม็กมาเย็บได้เลยครับ อ่าแบบนี้ครับ หรือจะใช้เป็นนะครับเทปกาวก็ได้นะครับอ่าแปะนะครับให้ทั้งสองอันเชื่อมกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ พอเราได้สายคาดยาวๆแบบนี้แล้วนะครับให้เรานะครับเอามาวัดกับหัวเรานะครับก่อนจะวัดก็นะครับให้ดูก่อนนะครับว่าอ่า ให้ด้านที่เป็นแม็กเรียบๆนะครับอยู่ข้างในนะครับ ส่วนด้านที่เป็นแม็กขรุขระนะครับอ่าแม็กขรุขระให้อยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับ อ่า วัดเลยครับ เมื่อเราวัดขนาดหัวได้แล้วนะครับเราก็เอากระดาษนะครับมาเกี่ยวกันเหมือนเดิมครับ อ่าเกี่ยวเหมือนเดิมเลยครับ เกี่ยวแล้วก็จับเอาไว้นะครับ แล้วก็เอาแม็กนะครับมาเย็บนะครับโดยเอาด้านในที่เป็นเรียบๆนะครับ อ่าเอาไว้ด้านในนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าได้แล้วครับ พอได้สายคาดวงกลมแบบนี้แล้วนะครับเราก็นะครับเอาตัวละครนะครับที่เราระบายสีนะครับ อ่าเอามาวางไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็เอาแม็กครับ อ่านะครับ เย็บนะครับยึดไปที่สายคาดนะครับอ่าแบบนี้ครับ อ่านะครับได้แล้วครับ อ่านะครับเป็นหมวกตัวละครกระต่ายนะครับ อีกอย่างนะครับสำหรับด้านที่มีแม็กขรุขระนะครับ ให้เราเอา เทปกาวใสนะครับ อ่าเทปกาวใสนะครับ มาติดทับลงไปบนแม็กนะครับ อ่าติดทับไปเลยครับ ติดทับลงไปบนแม็กนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่าจะได้ไม่ ไปบาด นะครับร่างกายนะครับหรือเวลาที่เราสวมใส่หัวนะครับ แบบนี้ครับ เฮ้ ไดโนเสาร์มาแล้ว เฮ้ อ่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการประดิษฐ์นะครับหมวกตัวละครต่างๆนะครับ ยังมีอีกหลายแบบเลยครับ ปิ้งโอ้โห สวยๆหลายแบบเลยนะครับยังไงนักเรียนอย่าลืมลองไปฝึกทำกันดูนะครับ แน่นอนครับว่างานประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับจะช่วยทำให้เรานะครับฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับให้เราตัดกรรไกรนะครับมือจะได้แข็งแรงนะครับแล้วก็ ฝึกความกล้าแสดงออกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณชูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ กระต่ายน่ารักจังเลยเนี่ยลองใส่สิ เฮ้ย เอ้ยเป็นกระต่ายไปแล้วทำยังไงดี เฮ้ย